กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผมเอง Ender Dragon วันนี้เราอยู่กันในเกม Arena Breakout นะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาย้อนความเดิมตอนที่แล้วนะครับ คือผมเล่นไม่สำเร็จได้ก็เพราะว่าผมโดนชายคนหนึ่งนั้นยิงจ่อไปเลยอาจริงเขาไม่ได้ยิงจ่อหรอกแต่ผมเข้าไปใกล้ประชิดเองเพราะว่าผมมองตัวเขาไม่เห็นนะครับนะผมก็เข้าไปใกล้เพื่อไอ้นี่แล้วกระสุนมันดันหมดพอดีนะทำให้ต้องใช้มีดทำให้ผมนั้นโดนระยะเผาขนจนนั่นแหละตายคาที่ไปของหายแต่ไม่เป็นไรผมยังมีของฟรีเหลืออยู่ น้อยรอบนี้นะครับกระสุนจุๆครับกับยาอีกเยอะเลย บอกเลยว่างานนี้ยังไงกูก็พร้อมครับ <laughs> เดี๋ยวว่าผมไปรับของไปดูอีเวนต์ก่อนแล้วกันเพราะผมปกติผมไม่ได้ดูอีเวนต์อะ แล้วผมพยายามจะทำภารกิจให้สำเร็จนะครับผมสัญญาผมจะทำภารกิจให้สำเร็จ โอเคเราไปเริ่มเรื่องกันเลยนะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วผมไปย้อนดูคลิปมาแล้วนะไอ้คลิปนั่นอะ มาเสียมันเบามากเกินไป เหตุมันมาเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ผมคาดคะเนหรืออยู่สองหลักคืออันดับแรกคือเสียงผมมันเบาเกินไป อันดับที่สองคือแบบมันมีเสียงพัดลมมา แบบยังไง ทำให้แบบยังไงเสียงลมมันเข้าอะว่างั้นแหละ แล้วมันไปลดการเบาเสียง แล้วผมมันก็มีเสียงตื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ยด้วยแหละแต่ผมไม่ได้สังเกตไงแต่พอผมสังเกตที่เอาเฮ้ยมันมาได้ไงวะ แล้วนะผมก็ย้อนแบบมันเล่นอีกรอบหนึ่งมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง มาดูว่าพลาดจุดตรงไหนไปหรือเปล่า แล้วประเด็นคือตอนผมมาย้อนดูคลิปตอนผมลงคลิปไปแล้วนะอันดับแรกเลยคือ สิ่งที่ผมเห็นเลยคือตรงนั้นอะมีบริเวณนั้นอะคือศัตรูเยอะมากอยู่กันเป็นกองเลย บอกเลยเยอะมากกว่าที่ผมเห็นในตอนที่อัดคลิป ตอนแรกผมไม่สังเกตเลยแต่พอแบบอัดคลิปปุ๊บแล้วลงไปปั๊บผมคิดว่าคลิปมันน่าจะดีแล้วแหละ แล้วมาย้อนดูอีกทีเอ้าเฮ้ยคลิปมันไอ้นี่เว้ย ศัตรูมันโคตรเยอะเลย แล้วผมก็โดนลอบโจมตีอยู่ประมาณหลายรอบเลย ทำให้งานนี้ผมจะเล่นให้มันมีความเสี่ยงน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โอเคนะผมเช็คแม็กก่อนนะฮะ กดพุตเตอร์ต่อไป โอเคทำกันลงไปวันนี้วันนี้ ตอนนี้เพื่อนผมไปอยู่ไหนอะ โอเคที่ผมเล่นคนเดียว โอ้เป็นอะไรที่แย่มาก มาเป็นยาจุๆคุณผู้ชมรอบนี้ยาจุๆเลย โอ้ย เปิดมาก็ยิงกันเลยนะครับนะ เพราะว่าเราไม่ควรไปยุ่งดีกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเขายิงเสยคางเข้ามาก่อนเราก็ต้องจัดการสวนกลับ เริ่มมาได้ไม่ถึง5 นาที ตรงนี้ผมเอาของสำคัญสำคัญมาค่อนข้างจะน้อยครับแบบพวก ปืนอะไรเนี้ยผมพอมีลูกซองอยู่เว้ยแต่แบบผมไม่ได้เอามาเยอะไงไม่ได้เอามาไงเพราะว่าผมแบบ ตายปุ๊บของหายไง มีแกหยิบมาก่อน หยิบมาก่อน โอเค ใช้ได้เลยครึ่งเดียว ถ้าพอใช้ประทันได้อยู่นะ มันน่าจะแรงอยู่ เยอะเกิน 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 จะเข้าไปบวกกันไหมคุณผู้ชม ผมว่าผมจะเข้าไปบวกอยู่นะ ถึงมันจะมีความเสี่ยงที่ว่าจะตายแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ใช่คนสังเกตบ่อย ให้ตายค่อนข้างจะเยอะเลย โอ้ นั่นสิ เชี่ย เชี่ย เฮ้ย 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 โอ้ ผมหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมโดนสอยหลังแบบคราวที่แล้วอีก คราวที่แล้วผมโดนสอยหลังผมเข็ดเลยเนี่ย ผมเข็ดเลย ผมระวังหลังเป็นพิเศษเลยเวลามีการยิงปืน เอาเว้ย โดนแขน โดนแขน โดนแขนด้วย โดนแขน ฉีดยาก่อน ฉีดยาก่อน อยู่ตรงไหนวะ แถวเนี้ยคือตอนเนี้ยศัตรูล้อมรอบบริเวณผมเลยน่ะ ต้องหาจุดที่สามารถหลบไปได้อะ ก็คือต้องผ่าฝ่าไปอะ เต็มเลย เต็มเลย ผมวิ่งแล้ว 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 ผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ ไม่อยู่แล้ว ไม่รูทของด้วยอะวันนี้น่ะ โอ้ย แขนก็เจ็บเลย โอเค ได้ละ ได้ละ โบ้ไปอยู่แถวเขตปลอดภัย ปลอดภัยก่อนดีกว่า เช่นในบ้านอะไรเนี้ยน่าจะปลอดภัยอยู่ ผมจะได้รูทของให้อย่างมีความสุขด้วย บ้านเราก็ต้องไปจากแถวเนี้ย แล้วผมจะเข้าไปในบ้านเพื่อไปดูแผนที่ว่าผมอยู่ตรงไหน ผมอยู่ตรง red zone หรือเปล่า ผมจะได้รีบหาทางออกจาก red zone ให้ทันเลย ถ้าเกิดว่าอยู่ใน red zone อะนะ โอ้ย โอ้ มันมีคนขึ้นไปเล่นผมอยู่ ไปแล้ว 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 เดี๋ยวมันโดนลูกหลง อุ้ย แถวนี้อย่างเยอะเลย แถวบ้านเราไม่ปลอดภัย โอ้ ผมข้ามไปดีกว่า มันจะได้เป็นจุดเป้าสังเกตน้อยมากกว่าเดิม ไม่รู้ว่าผมไปไหนอะ แต่ผมวิ่งก่อนละตอนเนี้ย ผมรู้สึกเข็ดมาก คลิปนี้ความระทึกใจอาจจะน้อยหน่อย เพราะว่าผมค่อนข้างจะเข็ดจากคราวที่แล้วเลยนะ เช็คกระสุนก่อน แต่กระสุนเดียวน่าจะพอใช้ได้อยู่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มี แต่ผมจะไปสายซุ่มแล้ว ผมจะซุ่มตัวตีแล้ว อาจจะดูขี้ขลาดไปสักหน่อยอะ แต่จะแบบ ยังไงชีวิตก็สำคัญกว่า ว่าผมว่าแถวๆนี้มันมีตี้หนึ่งอยู่เว้ย ผมไม่เสี่ยงดีกว่านะ นะ ผมไม่เสี่ยงเลย เผื่อแบบแม่งมากันเยอะแถวเนี้ย ถึงคุณภาพแต่ถ้ามันกันเยอะอะ ยังไงผมก็ค่อนข้างจะดวงไม่ดีด้านการยิงปืนนะ มีโอกาสร่วงแบบง่ายๆเลยเว้ย ผมกลับมาที่เดิมก่อนเนี่ย โอ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่ได้อยู่เลดโซนนะ ยิงกันตายไปข้างนึงอะ มันยิงกันอยู่แน่เลยคุณผู้ชม โอ้ย จะว่าเราจะหยุดหลุดออกจากตรงกระสุนได้เนี่ย โป๊วิ่งตรงอย่างเงี้ย ยังไงก็มีโอกาสตัวปลิวแน่นอน ถึงนี้จะปลอดภัยแล้ว ผมแถวนี้ก่อนดีกว่า จะได้ดูแผนที่จุดถอนกำลังได้ จุดถอนกำลัง โอ้ย กว่าจะไปได้มันก็อีก ก็ต้องแบบทางนี้เลยอะ อีกนานเลย แล้วไปถึงจุดถอนกำลังแล้วทำภารกิจสำเร็จ ต้องเดินตามถนนตรงนี้ไปจริงๆกันดิ โอ้โหย ไอ้ถนนมรณะเนี่ย มาลองไปดูดีกว่า เผื่อจะได้อีกคิวหนึ่งจริงๆ รอบที่แล้วผมมาผมรู้สึกแบบห้าวมาก แบบมาเต็มร้อยเลยอะ รอบนี้เข็ดเลยอะ เข็ดเลยอะ คือเข็ดเลย ไม่ห้าวอีกเลย หลังจากนั้นก็ไม่ห้าวเลย มาตามถนนถูก มาถูกใช่ไหม ถนนนี้ก็ไปไหนก็เจริญละงานนี้ เจริญละงานนี้ ไปถนนนั้นเลย โอ้โหย คุณผู้ชมคงจะรู้ใช่ไหมว่าทางที่ผมไปข้างหน้ามันจะมีอะไรอะ ใช่ สมรภูมิรบครั้งยิ่งใหญ่ แล้วผมก็ต้องข้ามฝั่งนี้ไปด้วยนะ ไม่งั้นผมไปไม่ได้ ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าไอ้โขดหินตรงเนี้ยมันเป็นโขดหินที่แบบ หลบหนีมาจากการปะทะรอบนั้นแบบรอบเนี่ย จุดปะทะเนี่ย เดี๋ยวเป็นจุดปะทะที่ผมขึ้นมาหลบ จะว่าใช่ที่เดียวหรือเปล่า จะข้ามฝั่งมาทำไมเสียเวลาเนี่ย โอ้โหย ตอนนั้นแบบตอนเนี้ยผมคิดเลยว่าโอ้รู้สึกแบบการกระทำทุกอย่างมันดูไร้ประโยชน์มากๆเลยในตอนที่ผมอยู่ในสมรภูมิแบบนี้ ว่าผมพยายามจะไปจุดถอนอะไรให้มันเร็วๆดีกว่า เพราะผมว่านะยังไงมันก็น่าจะปลอดภัยสุดละโถนั่นอะมั้งนะ ถ้าเกิดว่ามีคนไปจุดถอนกำลังเยอะผมก็ต้องสู้ตายอะ ไม่งั้นผมก็ถอนกำลังไม่ได้อะ ว่าแต่นี้น่าจะสงบลงแล้วนะครับเพราะผมไม่ได้ยินเสียงกระสุนปืนละ เพราะผู้ที่คนอื่นเขาน่าจะหนีกันไปหมดละ จำได้เลยไอ้สะพานตรงเนี้ยเป็นสะพานที่แบบจุดเดือดมาก ว่าการลัดเลาะไปมันน่าจะเป็นทางดีกว่านะเว้ย ว่าผมจะใช้การลัดเลาะไปดีกว่านะ ถึงมันจะทำให้มันช้าลงก็เถอะนะแต่ แบบไงมันทำให้มีโอกาสรอดเพิ่มมากขึ้น เหี้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอเลยสองคน คุณบันไลแล้วคุณบันไลแล้วบันไลแล้ววิ่งวิ่งเหี้ยวิ่ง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  วันนี้ก็ตีเดียวกันด้วยไง ล้ม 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 ล้มแล้ว เกือบเต็ม เกือบเต็ม น่าจะพอรู้อยู่ โอ้ย มันแอบ มันดัก มันดักผม มันดักผม โอเค ผมไม่ยอมไประยะเผาขนแน่นอน เจ๊ ยิงหัวแม่ง ยิงหัวแม่งเลย ล้มกูล้ม เจ๊ โอ้โหย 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 ล้มเลย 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 งานนี้ งานนี้ผม เฮ้ย อย่าตาย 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 นี่ผมใช้ปฐมพยาบาลก่อน เดี๋ยวผมตาย ผมตาย ผมตาย งานนี้ผมตายอีก เจอผู้สารเลวนี่ไอ้อะ ถ้าเกิดผมตายคราวนี้อีกนะ บอกเลย น่าจะเป็นแบบการหัวร้อนจัดเลยอะ กินยาแก้ปวดด้วย กินยาแก้ปวดด้วย แก้ไว้ด้วย แก้ไว้ด้วย ผมจะรักษาจนหายเลยอะ โชคดี เอายามาเยอะเนี่ย โอ้โห เพราะว่าผมต้องรีบไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้มันบรรเทาได้แค่อาการเจ็บปวด อันนี้ถ้าผมจะพยายามเลี่ยงเสือก ศึกนี่หว่า ศึกนี่หว่า ไม่ใช่เสือก <laughs> ศึกหนักๆ เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการกันตาย แล้วเมื่อกี้ผมเคยจะพูดเบา ไม่รู้เหมือนกันว่าไมค์มันจะได้ยินหรือเปล่านะ ไป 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 นั่นไง ความหวังของผมละ มาละ มาละ ถ้าเราไปได้ผมก็ไม่ต้องกังวลเรื่องร่างกายละ เชี่ย ใช่ว่ะ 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 มันดักเลย มันดักเลย แล้วผมจะไปยังไง เฮ้ย ผมไม่ได้อยู่แต่ภาพความสู้นะ มันดักเลย ไม่ มันตายยังอะ เขียว มันตายแล้ว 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 ตายแล้ว มันตายแล้ว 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 เดินใกล้ถึงจุดถอนกำลังละ อีกนิดเดียวก็จะไปถึงจุดถอนกำลังได้ โอ้ย พระเจ้า พระเจ้า อย่าเพิ่งให้อาการเจ็บปวดนี่มัน นั่นไงความหวังของผมมาละ โอ้ย ไหนพระเจ้า เรียบร้อยดี เยี่ยมเลย ทำมือไปก่อนนะ เป็นยังไงนี่คือ เยี่ยม เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ได้มา เยี่ยมยอด เรียบร้อยครับ ผมจะมาทำภารกิจได้สำเร็จได้ ถึงมันจะไม่ค่อยสนุกก็แล้วแต่นะ เพราะว่าผมนั้นกันตายไปมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะขี้ขลาดนะ แต่ผมไม่อยากตายแล้วเสียของอีกรอบหนึ่งอะนะ คุณก็ใช่ผมนะคุณผู้ชม โอ้โหย เอาว่าผมจะไปเล่นอีกตาหนึ่งแล้วนะครับนะ เดี๋ยวไปรอคลิปหน้าเลยก็น่าจะดีอยู่นะ แต่คลิปหน้าผมไม่น่าได้ลง Arena Breakout ว่ะ น่าจะไปลงอย่างอื่นนะ แล้วก็ถ้าเกิดดูมาถึงตรงนี้ก็ดูคลิปให้มันจบๆเลยนะ YouTube มันจะได้นำเสนอคลิปผมขึ้นหน้าแรกได้ ผมจะได้มีผู้ติดตามหรือคนดูอาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะ เอาไป อันเนี้ยคลิปนี้ผมจะเป็นคลิปแก้มือแล้วกัน โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แปลว่า อ้าว เฮ้ย ยังไม่เลเวล 8 โอ้ย เลเวล 8 อ่ะ คือผมสามารถปลดล็อกอีกพื้นที่หนึ่งได้เว้ย เดี๋ยวไรอะ ก็ขอแบบขอขอบพระคุณอย่างเป็นอย่างสูงนะที่คุณผู้ชมนั้นดูมาถึงตรงนี้นะครับนะ นั่นเพราะผมนั้นมีความดีใจมากที่คุณผู้ชมนั้นดูมาถึงตรงนี้จนจบนะครับนะ ก็นั้นก็แบบขอลาไปก่อนคลิปหน้าก็ไม่ได้ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าเกิดคลิปมันมีปัญหาอีก คลิปนี้อาจจะไม่ลงนะครับนะ แค่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย